สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับคุณจิรเดชครับ
ครับขอต้อนรับเข้าสู่โรงพักระวังภัยครับประจำวันพุธที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ครับ
เผลอแป๊บเดียวฮะท่านผู้ชมกลางสัปดาห์แล้วฮะคุณจิรเดชนนี้ก็สภาพอากาศที่มันเปลี่ยนแปลงท่านผู้ชมก็ติดตามกันดีๆนะครับโดยเฉพาะรายการโรงพักระวังภัยเกาะติดมาตลอดนะครับเรื่องของมรสุมไต้ฝุ่นอูมออูตอนะครับส่งผลกระทบหลายจังหวัดทีเดียวนะครับก็อันนี้ต้องรายงานกันอย่างต่อเนื่องสภาพการจราจรในกรุงเทพกรุงเทพมหานครนะครับ
ครับ ครับ ผู้ต่อ ครับ ครับ
ไม่ว่าฝนฟ้าจะตกหรือไม่ตกก็ตามคุณจิรเดช
ติดติดตลอด
นะเป็นอัมพฤกษ์ไม่ใช่อัมพาตแล้วนะ <laughs> เอาไปเรื่องร้องเรียนกันบ้างฮะท่านผู้ชมเอาข่าวดีๆกันก่อนไหมฮะที่จังหวัดอ่างทองใกล้ๆไม่ใกล้ไม่ไกลนี่เองนะครับขับรถสองชั่วโมงก็ถึงแล้ว
นะฮะ ครับ นะครับ ครับ ครับ ประมาณสักชั่วโมงหนึ่งนะครับก็ถึงแล้วที่อ่างทองนะครับ
ชั่วโมงหนึ่ง ครับ
ที่อ่างทองครับคุณสุชาติครับวันนี้นะฮะนายสุพจน์เนี่ยนะฮะผมทองซึ่งเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบล
ครับ
องครักษ์นะครับอำเภอโพธิ์ทองจังหวัดอ่างทองนะฮะได้มีการเรียกชาวบ้านนะครับก็มาประชุมนะครับโดย
ครับ
จะมีการนำรถนะครับเป็นรถรับส่งนักเรียน
เอาเหรอ
ข่าวดีมากเลยครับ
ค่ะ
ดียังไงก็เพราะว่ารถดังกล่าวเนี่ยฮะคุณสุชาติเป็นรถรับส่งที่ฟรีนะเพราะว่า
ครับ อื ม
ที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชมครับ
ครับ
ต้องยอมรับว่าบรรดานักเรียนแถวต่างจังหวัดนะครับ
ครับ
ไปโรงเรียนกันเองนะครับ
อืม
ก็อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุขึ้นได้ฉะนั้นแล้วนะครับทางนายกองค์การบริหารส่วนตำบลที่องครักษ์ครับที่จังหวัดอ่างทองก็เลยมีโครงการนะครับ
ครับ
ในการที่จะ
อืม
จัดรถตู้นะครับรับส่งนักเรียน
ครับ
ให้กับโรงเรียน หลายๆโรงเรียนนะครับฟรีนะครับเป็นประจำด้วยนะครับ
ครับ อันนี้อยู่ในอำเภอโพธิ์ทองจังหวัดอ่างทองฮะคุณเจรเดชนะครับซึ่งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลองครักษ์นี่รับผิดชอบมีทั้งหมดเนี่ยแปดหมู่บ้านด้วยกันแต่แปดหมู่บ้านคุณเจรเดชตั้งแต่อบตองครักษ์ไปจนถึงโรงเรียนโพทองจินดามณี
ใช่ครับ ครับ
ระยะทางประมาณเก้ากิโลเมตรท่านนายกก็เล็งเห็นว่าเอ๊ะนักเรียนอาจจะลำบากในการเดินทางบางคนอาจจะไม่ปลอดภัยหรือว่าไม่ทันโรงเรียนจัดรถตู้เลยอย่างนี้นะคุณจิรเดชผมย้ายทะเบียนบ้านไปเรียนที่จังหวัดอ่างทองแล้วฮะโครงการดีๆอย่างนี้
ครับ ครับ อืม อ่าคุณคง คุณคงไปเรียนไม่ทันแล้วแหละ
เอาผมเรียนศึกษาผู้ใหญ่
โอ้ครับ
ผมเรียนศึกษาผู้ใหญ่นะครับ
ไอ้ศึกษาผู้ใหญ่ก็ไม่ส่งนะเขาส่งเด็กนะคุณ
เออไม่ ก็ไม่ใช่เฉพาะเด็กเท่านั้นนะฮะเขาบอกผู้สูงอายุนี่ปกติแล้วเนี่ยอายุหกสิบปีอันนี้ยังไม่ถึงคุณจิรเดชถึงเนี้ย
อ๋อฮะ เหรอ ครับ อ่าไม่ถึงฮะ
ยังยังไม่ถึงนะครับ
ถ้าเกิดผมถึงนะคุณเกษียณอายุแล้ว
<laughs> เพราะว่าแต่ว่าที่ผ่านมานี่ค่าครองชีพนะครับผู้สูงอายุตามอัตราตั้งแต่หกสิบปีขึ้นไปรวมไปถึงคนที่พิการด้วยเขาก็จะมีเรื่องของ
นะ อ่า ครับ ครับ เบี้ยยังชีพ
เบี้ยยังชีพนะครับซึ่งเบี้ยยังชีพที่ผ่านมาเนี่ยมันน้อยนะครับแต่ว่านายกองค์การบริหารส่วนตำบลองครักษ์โพธิ์ทองจังหวัดอ่างทองเขาก็เลยบอกห้าร้อยบาทเอาอย่างนั้นเพิ่มอีกสักคนละห้าร้อยบาท
ครับ ครับ
เออเพิ่มขึ้นอีกเออนี่เป็นรายได้เพิ่มขึ้นเลยนะฮะหกสิบปีนะครับถ้าหากว่าถึงเมื่อไหร่ผมไปที่โพธิ์ทองจังหวัดอ่างทองเลยนะครับเขาบอกว่ามีคนแก่นะครับที่
ครับ ครับ
มีอายุตั้งแต่ หกสิบ ปีขึ้นไปมีเบี้ยยังชีพเนี่ยนะ
ครับ ฮะ
รวมไปถึงคนพิการด้วย เก้าร้อยสาม คน
โอ้เยอะนะคุณ
เก้าร้อยสามคนก็ เดือนนึงก็ สี่หมื่น กว่าบาทนะครับอันนี้เป็นงบประมาณที่นายกองค์การบริหารส่วนตำบลองครักษ์จังหวัดอำเภอโพธิ์ทองจังหวัดอ่างทองเขา
ครับ
ให้บริการนะครับแล้วก็เป็นโครงการดีๆที่นำมาเสนอให้กับท่านผู้ชมนี่นะฮะที่จังหวัดอ่างทอง
ครับ
นะครับไปอีกสักเรื่องเลยไหมฮะมีท่านผู้ชมที่ชอบเล่น Facebook หรือว่าเข้าไปทางโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับมีภัยเตือนกันมาและมีท่านผู้ชมเนี่ยร้องเรียนมากับทีมข่าวอาชญากรรมสำนักข่าวเนชั่นบอก เหมือนกับว่าถูกโดนหลอก
ครับ
ให้ดูดวง
อ้าว
เออแต่ว่าไปแจ้งความกับตำรวจสน.ปทุมวัน
ครับ ครับ
นะในพื้นที่ตำรวจก็บอกว่าทำอะไรเขาไม่ได้อะ
ครับ
เออเรื่องราวนี้น่าสนใจนะครับ
ครับ ก็ผู้เสียหายคนนี้นะครับใช้นามสมมุติแล้วกันนะฮะคุณสุชาติครับชื่อว่าคุณปานะครับ
ครับ เออครับ คนป่า
คุณปาเนี่ยบอกว่าโดนหลอกเนี่ยฮะมาไประหว่างที่ไปดูดวงฮะ
ครับ
ดีนะโชคดีอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่าไอ้เจ้าหมอดูเนี่ย
ครับ อืม
ไม่ได้ลงมือทำร้ายร่างกายหรือว่าชิงทรัพย์
ครับ
นะครับ หรืออาจจะล่วงละเมิดทางเพศโดยซ้ำไป อันนี้ไม่ได้กระทำตรงนี้นะฮะ
เออ ครับอันนี้ต้องสอบถามเพื่อคุณปาดูนะครับว่าเอ๊ะคุณปานั้นไปเจอลักษณะแบบนี้เป็นเพราะอะไรนะจึงคิดว่าโดนหลอกให้ดูดวงนะครับสวัสดีครับคุณปาครับ
ครับ ครับ
อ่าครับก่อนไปที่เมื่อสักครู่นี้เพิ่งติดต่อทีมนายกองค์การบริหาร
อ่า อ่าเดี๋ยวนะครับครับ
นายกองค์การบริหารส่วนตำบลองครักษ์นะครับอำเภอโพธิ์ทองจังหวัดอ่างทองได้นะคุณสุวัฒน์คุณสุพจน์ผมทองนะครับ
ครับ อันนี้ ครับ
ครับ
คุณแต่หน้าขณะนี้ฮะคุณชาติครับคุณสุพจน์ยังไม่ว่างนะครับ
ครับ อ๋อครับ
ก็เป็นคุณจิราพรเสนาวงศ์นะครับซึ่งเป็นคุณครูของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะฮะตำบล
ครับ
องครักษ์ครับสวัสดีครับคุณครูครับ
ครับ สวัสดีครับครูจิราพรครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครูจิราพรนี่โครงการดีๆอย่างนี้เกิดขึ้นมานานหรือยังครับ
เกิดขึ้นมานานแล้วค่ะ
อ๋อนานแล้วเหรอฮะ
ค่ะ
แหมผมไปผ่านจังหวัดอ่างทองบ่อยมากยังไม่ได้ผ่านไปดูโครงการนี้นะฮะโครงการนี้มันเป็นมายังไงครับครูจิราพรครับ
อ๋อ โครงการนี้ถ้าเป็นเชิงลึกต้องเรียนถามท่านนายกอะค่ะซึ่งตรงนี้ก็ให้ข้อมูลไม่ได้นะคะ
ครับ อืมครับ
ค่ะ
คือปกติแล้วทางอบตองครักษ์นี่นะฮะเขามีรถรับส่งนักเรียนอย่างนี้กี่คันครับ
อ๋อมีทั้งหมดแปดคันค่ะ
แปดคันแปดคันจากไหนส่งรับส่งจากไหนถึงไหนครับ
ก็ส่งในเขตตำบลองครักษ์ทั้งหมดอะค่ะ
เดี๋ยว ององครักษ์นี่อำเภอโพธิ์ทองหรือหรือว่าที่อำเภอองครักษ์นครนายกฮะ
ที่ที่อำเภอองครักษ์นครนายกค่ะมีหมู่สองถึงหมู่เจ็ดค่ะ
อ๋อนครนายกนะครับอันนี้ผู้สื่อข่าวส่งมาบอกว่าเป็นอำเภอโพธิ์ทองจังหวัดอ่างทอง นะครับ ที่อำเภอองครักษ์นครนายกนะฮะ
ค่ะ
ครับส่งจากไหนถึงไหนฮะจากอบตไปถึงที่โรงเรียนนะฮะ
ค่ะ จากจากหมู่สองถึงหมู่เจ็ดนะคะ จากบ้านของนักเรียนจนมาถึงที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กค่ะ
ครับ
ครับอืม
คุณครูครับเวลาจะรับนักเรียนขึ้นรถเนี่ยมีจุดรับส่งยังไงบ้างครับ
ขอขอเรียนถามคำถามอีกครั้งหนึ่งค่ะ
เวลาการรับส่งนักเรียนนะครับจะมีการนัดหมายนักเรียนขึ้นรถนะครับจุดรับส่งเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
คือก็คือที่ประตูบ้านเลยค่ะ
เอา
อ๋อ
หน้า
รับถึงบ้าน
ขึ้นประตูบ้านเลยนะฮะ
บ้านของผู้ปกครองแต่ละคนเลยค่ะ
อ๋อนักเรียนเยอะไหมฮะแปดคันเนี่ย
ค่ะ
มีนักเรียนเยอะไหมครับคุณครูฮะ
ก็เด็กนักเรียนทั้งหมดที่ศูนย์ตอนนี้ก็อยู่ประมาณสองร้อยสามสิบเจ็ดคนค่ะ
สองร้อยสามสิบเจ็ดคนแปดคัน
ค่ะ
โหนี่ก็ต้องเกินเกินอย่างน้อยๆคันหนึ่งก็สิบกว่าคน
เกินจำนวนค่ะแต่บางคนเขาก็คือมารับส่งเอง คนที่บ้านใกล้ก็มารับส่งเองค่ะแต่คนไหนที่มารับส่งเองไม่ได้ทางอบตก็จะให้ความสะดวกอะค่ะ
ครับ ครับเรื่องของการอำนวยความสะดวกอาจจะเป็นเรื่องที่ดีนะแต่ว่าการดูแลเรื่องของความปลอดภัยของเด็กอะตรงนี้ใครใครเป็นคนดูแลครับ
ก็จะเป็นครูที่ศูนย์นะคะ ขึ้นรถไปในแต่ละคัน
อ๋อ
ค่ะ ขึ้นรถไปเช้าแล้วก็เย็นก็จะต้องส่งเด็กลงรถทุกวันนะคะ
คุณครูฮะคือถ้าผมพูดอย่างนี้ถูกไหมฮะคือจากศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเนี่ยก็จะมีคุณครูหนึ่งคนไปกับรถตู้
ค่ะ ใช่ค่ะ
ฮะก็ไปรับไปส่งกันแบบนี้ทุกวัน
ใช่ค่ะ
ฟรีเลยเหรอฮะ
ค่ะ
ฟรีเลยเหรอครับ
ฟรีค่ะ
อ๋อ
ครับ คุณครูครับแล้วเวลาในการนักเรียนขึ้นรถนะครับครูพี่เลี้ยงที่อยู่ประจำอยู่บนรถมีการดูแลความปลอดภัยของเด็กยังไงบ้างครับ
มีค่ะ ก็จะมีสมุดเช็คค่ะว่าเช้าเด็กขึ้นคนไหนขึ้นบ้างบ่ายเด็กคนไหนลงบ้างขึ้นบ้างอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีสมุดเช็ค แล้วก็ก่อนลงรถก็จะมีป้ายเตือนบอกที่รถนะคะว่าอย่าลืมเด็กในรถอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็กำชับครูอีกครั้งหนึ่งให้ดูแลความปลอดภัยให้ใกล้ชิดนะคะ
ครับ แล้วโครงการนี้ดำเนินมานานแล้วแล้วหรือยังครับ
อืม
นานแล้วค่ะ
นานแล้วแล้วผลตอบรับเป็นยังไงบ้างครับบรรดาผู้ปกครองครับ
ฮัลโหล
ผลตอบรับเป็นยังไงบ้างครับบรรดาผู้ปกครองเป็นยังไงบ้างครับ
ผลตอบรับก็โอเคค่ะ ผู้ปกครองก็เป็นที่พึงพอใจค่ะ
อ่านะฮะ
อืมเอาละฮะขอบคุณมากครับ
ครับ
ค่ะ
ครับคุณครูจิราพรเสนาวงศ์นะครับคุณเป็นครูศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอบตองครักษ์นะขอไปท่านผู้ชมด้วยในช่วงแรกนี้ส่งข่าวมาบอกอำเภอโพธิ์ทองจังหวัดอ่างทองนะครับอำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกงานผมไม่ไปแล้วที่จังหวัดอ่างทองคุณจิรเดช
ครับครับ ครับ อ้าวคุณนี่
ผมไปที่จังหวัดนครนายกแล้วฮะ
โอ้
ถ้าหากว่าอายุหกสิบปีขึ้นไปนะ
ครับ
นะครับเพราะว่านายกอบตองครักษ์นี่เขาบอกว่าหกสิบปีขึ้นไปมีเบี้ยยังชีพเพิ่มให้อีกคนละห้าร้อยบาทแต่ไม่เป็นคนพิการอันนี้เป็นโครงการดีๆนะครับที่นำเสนอให้กับท่านผู้ชมนะฮะสำหรับท่านผู้ชมนะครับมีโครงการดีๆหรือว่ามีเรื่องราวดีๆนะครับที่จะติดต่อกับทีมข่าวอาชญากรรมสำนักข่าวเนชั่นนะครับหลายช่องทางนะฮะเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง สาม สาม แปด สาม หก สาม หก ถึง เจ็ด หรือว่าทาง
ครับ
Facebook นะฮะสายตรวจประชาชน
ครับรวมถึง
นะครับ
ช่องทางของอาชญากรรมทันข่าวด้วยนะครับ
ครับ
Facebook นะนะครับก็สามารถนะครับที่จะถ่ายคลิปนะครับหรือภาพนิ่งก็ได้
ครับ อืม ครับ อืม
ส่งเข้ามาทาง Facebook
ครับ
เราก็จะมีการนำมาตรวจสอบก่อนนะครับแล้วก็จากนั้นนะครับก็จะให้ส่งทีมลงไปตรวจสอบสักนิดนึง
ครับ ครับ
แล้วก็จะนำคลิปของท่านเนี่ยมาออกอากาศนะครับ
อืมเอาละครับไปอีกสักเรื่องหนึ่งนะครับเมื่อสักครู่นี้เกริ่นเอาไว้แล้ว ใครที่เจอลักษณะแบบนี้เตือนภัยกันหน่อยนะครับชอบดูหมอดู
ครับ
ชอบดูดวงต้องระมัดระวังอย่างคุณปลานี่ไปเจอมาแล้วแต่ไม่แน่ใจว่าถูกหลอกลักษณะแบบไหนอย่างไรในเบื้องต้นนะฮะทีมงานบอกว่าเหมือนกับว่าไปที่ห้างห้างแห่งหนึ่งนะครับ
ครับ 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 ฮะ
หมอดูคนนี้บอกมาจากวัด
โอ้
เออย่านฝั่งธนนะ
ครับ
ลักษณะคือทำดูดวง
ดูดวง
มันเหมือนกับป้าให้สลึมสลือหรือเปล่าผมไม่แน่
คือ ดูลายมืออย่างเดียวหรือเปล่าแล้วชิงทรัพย์หรือเปล่า
อันนี้ต้องตรวจสอบกับคุณปาดูว่าเอ๊ะลักษณะของคนดูดวงเนี่ยผมเชื่อว่าท่านผู้ชมหลายคนนะฮะก็ดูดวงแม้แต่ผม
อ่ะ ครับ ครับ ดูไหม
ก็ชอบดูดวง
ครับ
นะเมื่อไรก็ผมก็ดูดวงให้คุณจิรเดชนั่นแหละ
ครับ
เมื่อไรจะมีเนื้อคู่สักทีอะไรลักษณะแบบนั้นผม
อ๋อครับ
ส่วนใหญ่คนคนจะดูหนึ่งคู่คู่รัก
อ๋อฮะ
สองก็คือเนื้อคู่เกิดขึ้นจริงหรือเปล่าอันนี้ไปสอบถามกับคุณปาดูนะฮะสวัสดีครับคุณปาครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับคุณปานี่ไปเจอเรื่องของโดนหลอกดูดวงนี่นานหรือยังฮะ
เอ่อเมื่อวันแม่อะค่ะ
อ๋อเมื่อสองสามวันที่ผ่านมานี่นะฮะครับเรื่องราวมันเป็นมายังไงครับคุณปาครับ
วันจันทร์ อ๋อก็คืออยู่ไปทำบุญเนาะแถวพารากอนนะคะวัดปทุมแล้วก็จะเดินเข้ามาที่พารากอนพอเดินเข้ามาปุ๊บก็เจอผู้ชายคนนี้ค่ะเป็นคนอินเดียแต่เขาภาษาอังกฤษได้เนาะแล้วเขาก็พูดภาษาไทยได้เขาก็
ครับ ครับ
เราอะค่ะบอกว่าเออเหมือนเนี่ยเหมือนจะมีบุญนะหน้าผากแต่ว่าเหมือนตอนเนี้ยมีมีวิญญาณเด็กอะค่ะ
ครับ
เนี่ย
คือเขาเขาเข้ามาทักหรือว่าหมอดูเดี๋ยวคุณปาเขาเขาเป็นหมอดูประจำอยู่ที่นั่นหรือว่าเขาเข้ามาทักเราครับ
เข้ามาทัก อ่ะ เหมือนอยู่ดีๆเขาก็เดินเข้ามาทักอะค่ะ
ลักษณะเหมือนกับแบบอินเดีย
ใช่เป็นอินเดียแต่ว่าแต่งแต่งตัวปกติธรรมดาค่ะก็เป็นเหมือนเสื้อเสื้อเชิ้ตแล้วก็กางเกงยีนนะคะแต่เขาบอกว่าเขาเป็นอาจารย์มาจากวัดแขกที่ลม
ครับ ครับ อืมอันนี้เป็นคำอ้างของเขาใช่ไหมฮะ
ใช่แล้วเขาแล้วเขาก็อะไรนะคะ
อันนี้เป็นคำอ้างของเขาบอกว่ามาจากวัดแห่งหนึ่งแถวแถวฝั่งธน
วัดแขกค่ะที่
อ๋อครับครับ
ครับ
สีลม
ครับอาเชิญนะ
แล้วไงต่อครับ
อ่าเสร็จแล้วเขาก็เข้ามาทักเราเหมือนกับว่าเนี่ยมีวิญญาณเด็กเนี่ยตามหาเราอยู่เขาอะวิญญาณเด็กอะเจอเขาเขาติดต่อกับวิญญาณได้แล้วเขาก็ถามเราลักษณะที่ว่าเราอะเคยมีเรื่องข้องเกี่ยวให้คนให้เงินใครไปทำแท้งอะไรอย่างนี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็
ครับ
อ๋อ
แล้วเขาก็ใช่พอดีเราก็เหมือนชอบเรื่องดูดวงอะไรต่างๆแล้วเขาก็ทักแต่หลายอย่างมันค่อนข้างที่จะตรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อื
เราก็อยากดูอยู่แล้วด้วยเขาบอกว่าจะดูต่อหรือเปล่าเนาะแล้วก็ไปหาที่นั่งคุยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอคุยไปคุยมาเนาะเราก็แบบเหมือนเขาอาจจะใช้เรื่องของจิตวิทยาอะไรต่างๆเนี้ยค่ะทำให้เราเหมือนโอมอะไรสักอย่างนะคะก็นั่งคุยกับเขาไปเขาก็จะมีกระดาษเล็กๆมาเขียนนั่นเขียนโน่นเขียนนี่อะค่ะ
ม ครับ ครับ ครับ
เสร็จแล้วเขาก็บอกว่ามันจะมีค่าใช้จ่ายในการแก้กรรมอะค่ะตรงเนี้ยจะทำให้เราแบบ
ครับ
ดีขึ้นอะไรต่างๆอะค่ะ
ครับ ครับ
แล้วเราก็รู้สึกชีวิตช่วงที่ผ่านมามันก็ไม่ค่อยจะดีเนาะเราก็เอออยากอยากทำด้วย
ครับ
ครับ
อืม
เราก็คือเหมือนมีความเชื่อว่ามันมันอาจจะช่วยได้อะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
แต่ก็งงในลักษณะที่ว่าเขาก็มีจุดบอดหลาย ๆ จุดที่ที่พูดมาแล้วมันไม่ค่อย make sense นะคะ
ครับ
แต่เราก็งงตรงที่ว่าเราก็อายุก็ระดับหนึ่งแล้วจบการศึกษาอะไรมาอย่างเงี้ย
ครับ
อยู่ดีก็เดินไปกดตังค์ให้ หกพันบาท
อ๋อ ตอนตอนนั้นเขาบอกว่าค่าแก้กรรมเท่าไหร่นะครับ
เขาบอกว่าต้องต้องต้องซื้อของ อ่า ซื้อชุดให้เด็ก ซื้อนั่นให้เด็กอะไรเงี้ย มาหกเจ็ดอย่าง
อืม
ซึ่งต้องทำสิบห้าวันวันละสองก็คือสามหมื่นบาท
ครับ
แต่เราบอกว่า ไม่มีตังค์อะค่ะ ไม่มีตังค์เยอะขนาดนั้นอะไรเงี้ย
ครับ